กรของเราค่ะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนะคะ และอีกหนึ่งท่านค่ะ เป็นสุภาพสตรีนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณสุมนทริการมายะรังสีค่ะ นี่คือวิทยากรทั้ง3ท่านนะคะที่จะมาร่วมพูดคุยในเชิงลึกนะคะ เกี่ยวกับหัวข้อต่อยหม้อข้าวข้าวตีเมืองจันทร์นั่นเองค่ะ และแน่นอนนะคะสำหรับผู้ดำเนินการเสวนานะคะ อยู่ด้วยกันมาเป็นวันที่3แล้วด้วยเช่นเดียวกันค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับดร. Thanakorn พิบาลรักษ์คณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรีค่ะ ใช้เวลาต่อจากนี้นะคะเรียนเชิญทุกท่านที่บริเวณด้านหน้าเวทีค่ะ เพื่อรับฟังข้อมูลนะคะทางประวัติศาสตร์แบบเชิงลึกโดยนักวิชาการกับหัวข้อต่อยหม้อข้าวข้าวตีเมืองจันทร์นะคะ และช่วงนี้นันเองขออนุญาตส่งต่อเวทีนี้ให้กับท่านดร. Thanakorn นะคะ ได้ดูแลทุกท่านกันต่อค่ะ
2 วันผ่านงานเสวนาเจรจามั่น ทุกภาคส่วนช่วยกันอย่างแข็งขัน ทั้งขบวนหลากหลายเข้าประชันเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านด้วยหัวใจ วันที่3เสวนาว่าเรื่องเด่น ได้รู้เห็นเรื่องต่อยหม้อและทุบไห มีที่มาว่าด้วยเพศหรือเหตุใด กุศโลบายอันใดต่อยหม้อจาน ยุทธวิธีอันนี้มีหรือไม่ ช่วยขยายข้อความตามมรรคผล หรือเป็นเพียงกุศโลบายที่แยบยล รวมไพร่พลให้ฮึกเหิมเติมกำลัง จะต่อยทุบหม้อลามหรือชามข้าว จริงหรือเปล่าช่วยเล่าช่วยขยาย มีผู้ฟังตั้งตารอตั้งมากมาย วิทยากรทั้งหลายช่วยขยายความ ขอสวัสดีท่านพลเรือเอกวสินทร์สาลิกภูตินะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผอ.เกตนะครับท่านผอ.ส่งเสริม สวัสดีคุณครูนะจากโรงเรียนต่างๆพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็ผู้ที่สนใจจากทางเทศบาลเมืองจันทบุรีก็ดีนะครับจากชมรมคนรักพระเจ้าตากก็ดี รวมทั้งพี่น้องที่กำลังติดตามทาง Facebook Live นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญเป็นไฮไลท์ของงานของเราเช่นกันนะครับ เรื่องทุบหม้อข้าวต่อยหม้อข้าวนะครับจริงหรือเปล่าจริงหรือไม่อย่างไรกันพี่น้องทาง Facebook Live นะครับฝากถามมาเยอะมากนะครับ จริงๆเราไม่ได้ถ่ายทอดเฉพาะในห้องนี้นะครับมีหลายเฟซนะของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดด้วยแล้วก็ของจันทบุรีเมืองแห่งความสุขด้วยนะครับพี่น้องสามารถที่จะมารับชมรับฟังนะครับแล้วก็ฝากคำถามมาได้นะครับเพราะว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็อยู่ในใจของพี่น้องประชาชนอย่างมากเลยนะครับผ่านมาแล้ว2 วันนะครับวันนี้เข้าสู่วันที่3ก็ถือว่าเป็นวันที่สำคัญนะเพราะว่าวันนี้นี่มีนักพูดฝีปากเอกหลายคนเลยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะมีคนสวยที่สุดอยู่บนเวทีด้วยนะเพราะว่ามีอยู่คนเดียวนะผู้หญิง <laughs> นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยวันนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับแล้วก็เรายังมีอีก2 วันด้วยกันนะครับเอาละครับเมื่อถึงเวลาแล้วก็ไม่เป็นการเสียเวลาเราก็เริ่มเสวนาเลยนะครับผมตั้งกติกาอย่างนี้ว่าแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยมีเวลาโดยประมาณ20 นาทีนะครับไล่ยาวไปเลยนะครับไล่ยาวไปเลยแล้วก็มารอบที่2ก็จะเป็นคำถามจาก ผู้ฟังที่อยู่ในฮอแห่งนี้หรือทาง Facebook Live นะฮะยิงคำถามมาได้เลยนะครับผมก็จะแอบดูอยู่นะครับว่าใครถามอะไรเรื่องอะไรนะครับผมจะขึ้นหัวข้อนะครับแต่ละคนแต่ละท่านให้รู้จักกันว่าแต่ละคนแต่ละท่านเป็นใครยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะรู้จักมักจีก็จะถามกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ท่านนี้เห็นไปแล้วนะครับเมื่อวานนะครับแต่ว่ายังมีหลายเรื่องที่เปิดทางเอาไว้แล้วแต่ยังไม่เดินต่อผมก็เลยบอกอย่างนี้ว่า เมื่อวันวานขานกล่าวหลายราวเรื่อง ให้ต่อเนื่องเรื่องราวมาขานไข เปิดประเด็นทิ้งไว้พอเข้าใจเพิ่มเติมใหม่ให้แน่ชัดถนัดความขอเสียงปรบมือให้กับท่านอาจารย์อนุสรณ์เจตมงคลด้วยครับ เราก็จะไล่เรียงกันตามอย่างนี้นะฮะมาถึงท่านที่สองเลยนะครับมาทำความรู้จักกันนะครับก็จะพูดเป็นคนที่สองนะครับบอกว่า ผู้หญิงแกร่งแห่งเมืองจันทร์ดูมั่นเหมาะ อดีตเป็นผอ.หอจดหมายเหตุเจตนามั่น เกิดที่นี่ตายที่นี่ที่เมืองจันทร์ผลงานท่านสร้างความดีที่เมืองจันทร์ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ตุ้มด้วยครับนะครับสุมนทิการมายอดรังสีนะครับปัจจุบันนี้เป็นแม่หมอแล้วนะครับไม่ธรรมดานะครับ <laughs> ผมนี่เป็นแฟนคลับติดตามทุกวันเลยนะครับ แน่นอนครับวันนี้ขาดวิทยากรท่านนี้ไม่ได้นะครับนักพูดฝีปากเอกเลยนะครับเจอที่ไหนนี่มันที่นั่นนะครับ <laughs> นะครับบอกว่าเป็นอาจารย์โบราณคดีที่เก่งกาจความสามารถมากมายหลากหลายที่วิชาการเรื่องงานโบราณคดีอีกวาทีชัดเจนเน้นทุกคำขอเสียงปรบมือให้กับท่านอาจารย์กรรมนิต ดิเรกศิลป์ด้วยครับ ครับก็ทำความรู้จักแต่ละคนแต่ละท่านนะครับมีทั้งนักวาดรูปนักเขียนเจ้าหอจดหมายเหตุนะครับอดีตนะครับแล้วก็เป็นมีนักโบราณคดีด้วยนะครับวันนี้ครับก็จะมาเริ่มที่ท่านอาจารย์อนุสรณ์เจตมงคลก่อนนะครับ ประเด็นที่ผมจะถามทิ้งไว้ก็คือ ทำไมพระเจ้าตากจึงต้องเข้ามาตีเมืองจันทร์นะครับแล้วก็วิธีการการตัดสินใจการแก้ไขของ ปัญหาของพระองค์ท่านเนี่ยพระองค์มี เขาเรียกว่าภาวะความเป็นผู้นำสมัยก่อนยังไม่ได้เป็นพระราชามหากษัตริย์แต่ว่าเป็นทหารแต่มีทหารที่มี วุฒิภาวะมีความเป็นผู้นำสูงนะครับแล้วก็ประเด็นที่3ผมก็จะทิ้งไว้ว่ายุทธวิธีในการเข้าตีเมืองจันทร์เนี่ยมียุทธวิธีอย่างไรเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ครับขอบคุณดร. Thanakorn จริงก็ต้องออกตัวนะว่าผมไม่ใช่เป็นนักวิชาการอะไรนะครับผมเป็น นักวาดรูปผมเป็นครูสอนศิลปะสอนวาดรูปอยู่ที่โรงเรียนเบญจมานุสรณ์ครับ รูปข้างหลังที่อยู่ในบอร์ดด้านหลัง ผมเป็นคนวาดทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็เลยไอการวาด ภาพทางประวัติศาสตร์เนี่ยมันวาดยากครับเพราะว่าถ้าเราวาดผิดเนี่ย มันจะประจานเราไปจนชั่วลูกชั่วหลานเลยฉะนั้นมันต้องเลยต้องอ่านหนังสือเยอะนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับเรื่องของ เจ้า ทำไมเจ้าเมืองจันทร์เนี่ยนะครับเขาไม่ ร่วมมือกับพระเจ้าตากนะครับ คือก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับตอน ก่อนที่กรุงยังไม่ทันได้กรุงศรีอยุธยายังไม่ทันแตกเนี่ย ก็มีกรมหมื่นเทพพิพิธกรมหมื่นเทพพิพิธนี้ก็คือลูกของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ก็มารวบรวมผู้คนจากภาคตะวันออกเราก่อนแล้วนะครับเพื่อที่จะกลับไปช่วยกรุงศรีอยุธยาในการ กู้กรุง ก็ไปตั้ง ทัพอยู่ที่ปากน้ำโยธกานะครับเพราะว่าเห็นดังนั้นก็เข้ามาทัพมาเข้าตี ก็แตก นะมันก็ทัพของกรมหมื่นเทพพิพิธยังไม่ได้เข้ากรุงศรีเลยยังไม่ได้ไป รบที่กรุงศรีอยุธยาไปช่วยกรุงศรีอยุธยาก็แตกซะแล้ว ตัวกรมหมื่นเทพพิพิธก็หนีขึ้นไปทางนครราชสีมา และก็เลยชื่อในเหตุการณ์ครั้งนั้นก็มีแม่ทัพในกองเสียชีวิตไปหลายคนเหมือนกัน หนึ่งในนั้นนะ เชื่อว่าเป็นเจ้าเมืองจันทบุรีเดิม ที่ไปกับกรมหมื่นเทพพิพิธนะครับ หลังจากนั้น เจ้าเมืองจันทร์ก็ว่างลง แต่คนที่ไปกับกรมหมื่นเทพพิพิธด้วยน่าจะเป็นขุนรามหมื่นซ่องซึ่งก็ไปด้วยแล้วก็ตัวขุนรามหมื่นซ่องเป็นผู้ที่มีอิทธิพลอยู่ใน ชายทะเลภาคตะวันออกเราพอสมควรนะครับแล้วก็น่าจะเชื่อได้ว่าขุนรามหมื่นซ่องนั้นแหละ เป็นคน นำเจ้าเมืองจันทร์คนใหม่มาสู่เมืองจันทบุรีนะครับซึ่งที่เมื่อวานนี้ผมก็พูดไปแล้วว่าเจ้าเมืองจันทร์เดิมเนี่ยเป็นพระเนาะชื่อขัวหลานหรือขัวหวานเนี่ยนะครับ ซึ่งก็ได้ศึกมาเป็นเจ้าเมืองจันทร์ แล้วก็ มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อขุนรามหมื่นซ่อง นะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ เจ้าเมืองจันทร์เนี่ยไม่ร่วมมือกับทาง พระเจ้าตากอันที่สอง คือพระเจ้าตากเนี่ยออกจากกรุงศรีอยุธยาเนี่ยไม่ได้ออกมาด้วย เขามีความเชื่อว่าท่าน หนีออกมาจากกรุงศรีอยุธยานะครับฉะนั้นในการหนีออกมา หนีมาแบบนี้ของทหารเนี่ยมันไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับถึงจะมีเอกสารตอนหลังว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินนั้น ได้ติดต่อไปที่บริษัท VOC ของ ดัตช์นะว่าตัวเองไม่ได้หนีหรอกตัวเอง ได้รับคำสั่งจากพระเจ้าเอกทัตให้มารวบรวมผู้คนทางภาคตะวันออกเพื่อกลับไปช่วยกรุงศรีอยุธยาอันนั้นเป็น ชั้นหลังแล้วนะครับซึ่ง เป็นการบริษัท VOC เนี่ยไปเชิญชวน ให้บริษัทมาร่วมทำสถานีการค้าที่กรุงธนบุรีนะครับอันนี้ก็เป็นที่หลังแล้วนะครับนี่ก็เป็นสาเหตุหลักๆ 2-3 ข้อที่ทำให้ เจ้าเมืองจันทบุรีเนี่ยไม่ให้ความร่วมมือกับสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือข้อที่3ก็คือขุนรามหมื่นซ่อง โดนทัพของพระเจ้าตากตีที่ทะเลน้อยที่เมืองแกลง แล้วก็ขุนรามหมื่นซ่องก็หนีมาอยู่จันทบุรีกับ เจ้าเมืองจันทร์ อันนี้คงจะมาพูดอะไรกัน มา คือพูดฝ่ายเดียวนะฮะมันก็ทำให้ทางเจ้าเมืองจันทร์นี่หลงเชื่อไปเลยว่า พระเจ้าตากนี่คงจะมี สิ่งที่ไม่ถูกไม่ต้องตั้งหลายเรื่องอย่างเงี้ยก็เลยไม่อยากจะร่วมมือเพราะว่าการร่วมมือกับคนหนีทัพมาเนี่ย ถ้ากรุงศรีอยุธยาไม่แตกนี่วันดีเขาตัดสินขึ้นมานี่เจ้าเมืองโดนด้วยนะครับ ก็เลยไม่พยายามที่จะเข้าร่วมกับพระเจ้าตาก ต่อมานะครับ ก็ มีวิธีการที่จะคิดร้ายแล้วนะฮะทางเจ้าเมืองจันทบุรีก็อย่างที่เราอ่านในหนังสือประวัติศาสตร์ก็หลอกให้ไปทางใต้เพื่อที่จะ ข้ามน้ำแล้วจะลอบทำร้ายอะไรเงี้ยนะ อันนั้นก็มีอยู่ในพงศาวดารอยู่แล้วผมก็จะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะครับ แต่นี้จะมาพูดถึงวิธีคิดนะครับ พระเจ้าตากเนี่ยเป็นคนที่ ฉลาดนะครับฉลาดมากเลยแล้วเป็นคนที่เรียนหนังสือ ตอนที่เป็นมหาดเล็กเนี่ยท่านก็เอาเวลาหลังจากทำเป็นมหาดเล็กเนี่ย เลิกตอนเย็นนะครับก่อนจะกลับไปบ้านท่านก็แวะไปเรียนหนังสือ กับ กูรูต่างๆเพราะว่าในกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมันมีชนเผ่าเยอะมากเลย มีถึง30กว่าเผ่านะ30ภาษานะครับในกรุงศรีอยุธยามีคนพูดกันถึง30กว่าภาษาเลยแล้วก็มี เชื้อสายต่างๆเนี่ยตั้ง30กว่าเชื้อสายไม่ว่าเปอร์เซียอินเดียญี่ปุ่น อาร์เมเนียน ครับ มาลากา ปัตตาเวียก็คือจาการ์ตานะครับแล้วก็หลายมากเลยครับมาอยู่กันพวกนี้ก็จะมีหมู่บ้านเป็นของตัวเองประกอบอาชีพไปตามของเรื่องของตัวเองนะครับเช่น บ้านในไก่บ้านในไก่หรือบ้านในไก่เนี่ยก็เป็นบ้านของคนจีนพวกนี้ก็จะฆ่าหมูฆ่าไก่ที่สำคัญต้มเหล้าด้วยครับ กรุงศรีอยุธยานี่ใครทำอะไรก็ทำแต่ขอให้เสียภาษีให้กับ พระมหากษัตริย์เขาก็ให้ทำเปิดบ่อนก็ได้อะไรเงี้ยนะครับที่สำคัญมีโรงชำเราบุรุษนะฮะมีเขาเรียกว่าโรงชำเราบุรุษนะครับไอ้โรงชำเราบุรุษคืออะไรเหรอครับก็คือซ่องนะครับ นะแต่ กรุงศรีอยุธยาจะเรียกไอ้โรงชำเราบุรุษว่าไม่เขาไม่เรียกซ่องเขาเรียกว่าโรงชำเราบุรุษคือบุรุษจะเข้าไปแล้วไปโดนพนักงานชำเราเอาครับ จะชำเราวิธีไหนอันนั้นต้องไปถามหมวดแบ็ค ครับ ครับผมพูดให้มันสนุกไปงั้นนะครับ ครับ มีหมดแต่คุณต้องเสียภาษีให้กับ พระมหากษัตริย์นะครับ อย่างพวกเปอร์เซียพวกนี้ก็ฆ่าวัวฆ่าไก่ฆ่าหมูเขาไม่ฆ่าหมูเพราะเขานับถืออิสลามเป็นแต่สมัยในกรุงศรีอยุธยาเขาไม่เรียกศาสนาอิสลามเขาเรียกศาสนามหมัด ครับเขาจะเรียกมหมัดเขาจะเรียกเขาเรียกไม่เหมือนกันกับภาษาทุกวันนี้นะครับ ในนั้นเขาก็จะฆ่าวัวฆ่าแพะฆ่าแกะไป เขาก็กิน ส่วนคนกรุงศรีอยุธยาเองเนี่ยเป็นคนใจบุญมากนี่ก็คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราเสียบ้านเสียเมืองด้วยนะครับคือคนอยุธยานี่ถ้าไม่จำเป็นหรือไม่มีเรื่องมีราวอะไรจริงๆเขาไม่กิน เนื้อสัตว์นะครับ เขากินอยู่อย่างเดียวก็คือกินปลา เราจะมีคำพูดติดกับพวกเรามาว่ากินข้าวกินปลาเท่านั้นเองครับแล้วที่สำคัญก็คือปลาเนี่ยมันก็จับเอาตรงหน้าบ้านตัวเองนี่แหละเพราะว่ากรุงศรีอยุธยาเนี่ย บ้านส่วนใหญ่ก็อยู่ติดแม่น้ำแล้วเขาก็จะเอา เชือกเอาอะไรมากั้นไว้หน่อยให้มีผักบุ้งให้มีผักบุ้งมาอยู่ณตรงหน้าบ้านนะครับพอมีผักบุ้งอยู่ตรงหน้าบ้านเนี่ยไอ้ปลามันก็หลบร้อนเข้ามาแอบปลาตัวใหญ่ๆที่จะมาทำร้ายมันก็มาแอบอยู่ใต้ต้นกอผักบุ้งนั้น ไอ้ผักบุ้งนี้ก็ ใช้ จิ้มน้ำพริกได้ แกงส้มได้ ปลาก็มีสวิงอยู่มีเขาเรียกว่า ยกยอมียอมีอะไรเขาอยู่ใต้กอผักบุ้งนะพอ เรายกขึ้นมาทีก็มีปลาตัวสองตัวติดขึ้นมา ไอปลาตัวสองตัวเนี่ยมันกินได้เป็นวันเลยนะครับแกงข้าวแกงหม้อหนึ่งก็กินตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย ฉะนั้นคนกรุงศรีอยุธยาเลย เหมือนกับไม่เดือดร้อนอะไรนะครับไม่ลังถังออกชีวิตมีแต่ความสุขสำราญ เหมือนขุนรองปลัดชูพูดไว้นะครับว่า เพลานี้ บ้านเมือง ไร้ซึ่งเสียงเพลงมโหรีอึกทึกคึกโครมเหมือนแต่ก่อนก็แสดงว่าอยุธยานี่ มีเสียงเพลงลั่นไปหมดทุกซอกทุกซอยคืออยู่กันอย่างมีความสุขนะครับ ก็เลย ทำให้ไม่ค่อย มีการกระตือรือร้นเรื่องการป้องกันบ้านป้องกันเมืองเท่าที่ควรแล้วยิ่งที่สำคัญก็คือห่างจาก ศึกสงครามใหญ่ๆเนี่ยมาตั้ง100 กว่าปี160 กว่าปีนะครับ ครับ ครับโอเคนะครับนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับแล้วก็ พระเจ้าตากทีนี้ก็เราย้อนกลับมาที่พระเจ้าตากจะเข้าตีเมืองจันทร์แล้วจะเข้าเมืองจันทร์ ก็ปรากฏว่า พระเจ้าตากเนี่ย จริงๆแล้วท่านไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้าย เจ้าเมืองจันทร์เลยเพราะว่ายังมีคำพูดเลยว่ามองเห็นเหมือน ดุจดังน้องในอุทรนะยังมองว่าเจ้าเมืองจันทร์เนี่ยเป็นเหมือนน้องในอุทรเลยนะครับแล้วก็ ไม่อยากจะทำร้ายบ้านทำร้ายเมืองพระเจ้าตากยังเคยเอ่ยไว้ในการทำศึกสงครามไว้เสมอว่าการที่เราชนะศึกโดยไม่ได้ทำร้ายบ้านเมืองไม่ได้ทำลายบ้านเมืองนั้นถือว่าชนะ ดีที่สุด การทำชนะศึก โดยไม่ได้ฆ่าทหารของฝ่ายตรงข้ามถือว่าเยี่ยมที่สุดเลย นี่แหละครับพระเจ้าตากมีจิตใจที่ไม่ได้มีความต้องการจะฆ่าคนในเมืองจันทบุรีหรือการตีเมืองจันทร์นี่ก็ไม่ได้ตีเพื่อที่จะ ล้มหายตายจากฆ่ากันให้แหลกลานกันไปเปล่าก็ต้องการมาร่วมมือกันเท่านั้นเองเพราะว่า จะไปช่วยกู้กรุงศรีอยุธยาในภายภาคหน้าเท่านั้นเองนะครับก็เลยพยายามที่จะ มา มองว่า ถ้าเจ้าเมืองจันทบุรีเนี่ยร่วมมือกับพระเจ้าตากก็ไม่มีเสียเลือดเนื้อเพราะท่านต้องการแค่มาเอากำลังคน ท่านต้องการแค่มาเอาทรัพยากร ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาหาร ดาบหรืออาวุธต่างๆและที่สำคัญที่สุดคือพระเจ้าตากตั้งความหวังไว้แล้วว่าจะมา ต่อเรือที่จันทบุรีซึ่งจันทบุรีเราก็รู้ๆอยู่แล้วว่าเรามีป่าไม้อุดมสมบูรณ์ นะครับ และ ช่างที่ต่อเรือเก่งก็คือคนจันทบุรีนี่เอง นะครับเพราะว่าช่างต่อเรือเนี่ย มีมานานตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาคือในสมัยพระนเรศวรแล้วใช่ไหมฮะก็คือเมื่อพระนเรศวรเดินทางไป ศึกกับพญาละแวกพระนเรศวรยังแวะมาเอาเรือ ที่เมืองจันทร์ตั้ง150 ลำแล้วก็ได้คน กัปตันเรือหรือว่าคนเรือทหาร ไม่ว่าจะเป็นเชื้อสายจามหรือเชื้อชองหรือเชื้ออะไรต่างๆเนี่ยไปกับ กองทัพพระนเรศวรด้วย เราก็มาจะมาผมก็จะมาพูดถึงเรื่องคนชองให้ฟังอีกนิดหนึ่งว่า คนชองเนี่ยเดิมทีจะเป็นคนตัวเล็กๆผอมๆนะครับ ไม่น่าจะไปกับทหารของพระเจ้าตากได้หรือว่าไปเป็นทหารของพระเจ้าตากได้เพราะว่าตัวเล็กๆจะไปสู้ พม่าตัวใหญ่ๆได้ยังไง เปล่าครับสำคัญมากเลยครับคือคนชอง เพราะคนชองเก่งเรื่องสมุนไพร สองคนชองเก่งเรื่องการนวด เพราะว่าการรบเนี่ย เป็นยังไงครับเวลารบนี่มันก็เจ็บแข้งเจ็บขาโดนตีเข่าโดนเตะ ปวดแขนปวดขาเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวชองนี่แหละครับ ก็คือหมอดีๆนี่ในกองทัพของพระเจ้าตากนะครับไปคอยนวด ไปคอยประคบ แผลเวลามีแผลมีอะไรต่ออะไรก็เอาสมุนไพรมาห้ามเลือดนี่ชองเรือมีความสำคัญครับ จงภาคภูมิใจเลยครับใครเป็นคนชองนั่นแหละคือคนที่มีความสำคัญของบ้านของเมืองนะครับ หมดเวลาแล้วนะครับผมเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ถ้าสงสัยอะไรก็ถามได้ครับผมสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านอาจารย์อนุสรณ์เกียรติมงคลนะครับท่านได้พูดถึงหนังสือนะครับของหลวงพิพิธนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องอยุธยามีกลุ่มชาติพันธุ์เยอะ30กว่ากลุ่มชาติพันธุ์เลยนะครับก็คงจะอย่างนี้นะครับผม มองถึงกรุงเทพว่าเป็นเมืองหลวงนั้นอาจจะมีการรวมตัวของการค้าขายอะไรต่างๆนี่ก็ลักษณะเดียวกันนะครับโรงชำเราบุรุษนี่ผมไม่เคยได้ยินเลยนะฮะเพิ่งได้ยินครั้งแรกเดี๋ยวคงจะต้องไปเที่ยวแล้วอาจารย์ครับวันนี้ พอทำมันแบ็ค <laughs> โรงชำเราบุรุษนะครับไม่เคยได้ยินนะสมัยก่อนเป็นอย่างนั้นครับศาสนาอะไรนะมหมัดใช่ไหมอันนี้ก็ไม่เคยได้ยินนะฮะรู้จักแต่พี่น้องชาวมุสลิมที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับเราได้ความรู้ใหม่นะครับกินข้าวกินปลานะครับแกงเทโพมาจากผักบุ้งนะครับที่อยู่ในคลองแม่น้ำหยิบลงมาหน้าบ้านมีปลาติดมาด้วย <laughs> มองเห็นภาพเลยนะครับนะพระเจ้าตากเข้าตีเมืองจันทร์นี่จะพยายามไม่ให้บ้านเมืองบอบช้ำและมีการสูญเสียน้อยที่สุดรวมทั้งเป็นการรวบรวมอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับและที่สำคัญอาจารย์อนุสรณ์บอกว่า คนชองเนี่ยนะครับเป็นคนตัวเล็กๆจริงๆนะครับผอมๆนะครับแต่เก่งในเรื่องของสมุนไพรแล้วก็เรื่องของการนวดโอ้สรุปตบท้ายได้ดีมากนะฮะแล้วก็บอกว่าคนที่ต่อเรือเก่งที่สุดก็คือคนจันทบุรีนี่แหละภาคภูมิใจนะครับนะคนบ้านเรานี่มีอะไรดีๆเยอะแยะมากมายนะครับ นะครับลำดับต่อไปนะครับผู้หญิงที่สวยที่สุดบนเวทีนะครับเพราะมีอยู่คนเดียวนะฮะ <laughs> แม่หมอของเรานะครับแต่ เดี๋ยวตอนท้ายก็ได้เนาะเดี๋ยวตอนท้ายนะครับเดี๋ยวมีก๊อกสองนะครับมีก๊อกสองนะเรื่องการเป็นเมืองจันทร์นะครับขออนุญาตเรียกพี่ตุ้มกันแล้วกันนะเป็นความคุ้นเคยกันนะครับนะครับพี่ตุ้มช่วยพูดถึงเรื่องสภาพเมืองจันทร์นะครับในอดีตแล้วก็หลังจากที่พระเจ้าตากสินได้ตีเมืองจันทร์ไปแล้วเป็นอย่างไรแล้วการเข้ามาของพระเจ้าตากสินเนี่ยเมื่อวานนี้ท่านอาจารย์องอาจบอกว่าท่านเกี่ยวข้องกับวัดวาอารามต่างๆหลายวัดเลยนะที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีวัดไหนบ้างนะครับและวัดเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนอย่างไรเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบพระคุณนะคะ ดร. Thanakorn นะคะซึ่งเป็นพิธีกรสำหรับวันนี้นะคะพี่ตุ้มนะคะต้องบอกก่อนเนาะว่าเรียกพี่ตุ้มอ่ะดีแล้วนะคะตะกี้ก็ซิกันอยู่ว่าถ้าเรียกป้าตุ้มอะไรบีบคอทันทีนะคะคืออย่างนี้นะคะก็ขออนุญาตว่าด้วยการที่เราดำรงตำแหน่งที่เป็นนักจดหมายเหตุเนาะสมัยที่รับราชการนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่ดิฉันจะพูดต่อไปนี้นะคะ ขออนุญาตติดเองนะคะขออนุญาตติดเอง ด้วยความที่เป็นนักจดหมายเหตุนะคะเพราะฉะนั้นเอกสารส่วนใหญ่นะคะที่จะพูดนะคะก็คือเป็นเอกสารจดหมายเหตุนะคะอาจจะเป็นของต่างประเทศหรือว่าเป็นเอกสารสนับสนุนคือเป็นเอกสารชั้นรองเขาเรียกว่าปฐมภูมินะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีข้อที่บางข้ออาจจะแตกต่างกับ นักวิทยากรท่านอื่นที่อาจจะพูดถึงเรื่องเอกสารของพงศาวดารบ้างนะคะซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้สำคัญเพราะว่าจริงๆเราทุกคนนะคะ ไม่มีใครทันสมัยพระเจ้าตากสินมหาราชสักคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าเรามันเหมือนการต่อจิ๊กซอว์นะคะให้มันเป็นรูปร่างที่ชัดเจนของเมืองจันทบุรีต้องบอกอย่างนี้นะคะทีนี้ในส่วนของดิฉันนะคะขออนุญาตเป็นดิฉันแล้วไม่เป็นป้าตุ้มหรือพี่ตุ้มกันแล้วกันนะคะก็ในส่วนของดิฉันได้รับมอบหมายนะคะมีลักษณะคือพูดถึงเรื่องเมืองจันทบุรีในสมัยพระเจ้าตากนะคะก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องเมืองจันทบุรีสมัยพระเจ้าตากก็ขออนุญาตเกริ่นนิดนึงนะคะว่าเมืองจันทบุรีนะคะมันมีอายุยาวไกลกว่าแค่สมัยพระเจ้าตากนะคะเพราะจริงๆแล้วว่ามันมีทั้งสมัยมีทั้งหมดนะคะ5ยุคสมัยนะคะถ้าเราเคยเรียนมาบ้างแล้วเราก็จะรู้ว่าเมืองจันทบุรีมีประมาณ5ยุคสมัยเพราะมีอายุมากกว่า 1,000 ปีนะคะ เมืองแรกก็คือเมืองพะเนียดไหนมีใครรู้จักเมืองพะเนียดบ้างไหมคะลูกๆคะรู้จักเมืองพะเนียดไหมคะ ใครรู้จัก ยกมือขึ้นค่ะยกมือขึ้นเก่งมากลูกนะคะลูกๆรู้จักเมืองพะเนียดนะคะเมืองพะเนียดนะคะตามในเอกสารปัจจุบันเราถือว่าเป็นเมืองที่1นะคะซึ่งตั้งอยู่บริเวณเขาเรียกว่าแถวเขาสบะนะคะ ก็มีอายุยาวไกลมากนะคะทีนี้เรามาพูดถึงเมืองจันทบุรีในยุคที่2นะคะก็คือเมืองกรุงทลายนะคะหรือว่าเมืองหัววังนะคะซึ่งตรงนี้หลายๆคนอาจจะเอ๊ะอยู่ตรงไหนเนาะนะคะ เมืองตรงนี้นะคะข้อมูลปัจจุบันนี้นะคะนักโบราณคดีมีการขุดค้นซึ่ง ขออนุญาตยกความดีความชอบให้กับอาจารย์กามนิตและเพื่อนของเขาซึ่งเป็นนักธรณีวิทยานะคะ ได้มีการเขาเรียกว่าอะไรนะคะอาจารย์คะเอ็กซเรย์หรืออะไรนะคะ สำรวจนะคะให้ได้รู้ว่านะคะมีการมีคูเมืองอะไรอย่างนี้ที่มันมีลักษณะชัดเจนที่ว่าเป็นเมืองที่สองนะคะก็จะอยู่ปัจจุบันก็อยู่บริเวณแถวจันทนิมิตรนะคะฝั่งตรงข้ามกับเรานะคะทีนี้ก็เป็นเมืองที่สองแล้วนะคะต่อไปเราก็พูดถึงเมืองที่สามเมืองที่สามคือเมืองบ้านลุ่มที่พระเจ้าตากสินมหาราชจะมาตีนี่แหละค่ะก็คือเมืองบ้านลุ่มนะคะก็ปัจจุบันก็คือบริเวณค่ายทหารตากสินนะคะค่ายตากสินจันทบุรีนี่เองนะคะ ทีนี้เราเลยไปอีกนิดนึงนะคะขอพูดถึงเมืองที่สี่นะคะเมืองที่สี่เกิดจากอะไรเมืองที่สี่เกิดจากที่ว่ามันจะมีศึกยวนนะคะในสมัยรัชกาลที่3นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเรายังมีศึกด้านชายทะเลนะคะกับทางยวนทางเขมรประมาณนั้นนะคะขออนุญาตไม่พูดกัมพูชานะคะเพราะตอนนี้เขากำลังใช้คำว่าเขมรกันนะคะก็ขออนุญาตใช้คำนี้นะคะก็ทำให้ ทางราชการนะคะทางเขาเรียกราชการก็คือเขาเรียกว่าอยุธยาเนาะเอ้ยไม่ใช่อันนี้สมัยพระเจ้ารัชกาลที่3แล้วนะคะรัชกาลที่3ก็เลยมีพระราชดำริให้ย้ายเมืองนะคะย้ายเมืองไปอยู่ที่เนินวงนะคะเมืองเนินวงใครรู้จักบ้างคะเมืองเนินวงที่ มีค่ายเนินวงที่หนูไปมีเรือนะคะถูกต้องเก่งมากเลยลูกนะคะนั่นคือเมืองเนินวงนะคะแต่ด้วยจากว่านะคะ ยวนก็ไม่ได้มาลบทางด้านนี้นะคะก็เลยในสมัยรัชกาลที่5ก็เลยให้ย้ายกลับมาที่เมืองบ้านลุ่ม ก็เป็นบ้านลุ่มครั้งที่2ก็คืออยู่กระทั่งปัจจุบันนี้นะคะทีนี้ดิฉันจะขอพูดถึงบ้านลุ่มในสมัยแรกนะคะบ้านลุ่มในสมัยแรกก็คือในสมัยที่พระเจ้าตากสินนะคะมหาราชจะมาตีเมืองจันทบุรีนะคะทำไมเมืองจันทบุรีเนี่ยถึงเป็นที่หมายปองของใครต่อใครนักหนาไม่ว่าจะเป็นสมัยพระราเมศวรพระนเรศวรพระเจ้าตากสินมหาราชหรือแม้กระทั่งฝรั่งเศสอยากมายึดเมืองจันทร์เหลือเกินนะคะ เพราะว่าเมืองจันทบุรีนะคะเป็นหัวเมืองชายทะเลตะวันออกที่สำคัญนะคะ เป็นเมืองหน้าด่านมาแต่ครั้งโบราณนะคะความสำคัญของเมืองหน้าด่านคืออะไรป้องกันข้าศึกไงคะเป็นเมืองที่ป้องกันข้าศึกทางทะเลนะคะเพราะฉะนั้นจันทบุรีนะคะมีด่านทั้งทางทะเลและทางบกนะคะถึง6ด่าน คำถามมาแล้วเหรอคะยังไม่บรรยายไม่จบเลยอะ ถามเร็วจังเลยอะ นึกว่าเขียนจดหมายขึ้นมาด่าแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ นะคะทีนี้มันก็จะมีเรียกว่าด่านเนี่ยนะคะก็คือด่านโบราณนะคะด่านทำไมถึงต้องมีด่าน นะเพราะวันนี้มีนักเรียนก็ต้องอธิบายว่าทำไมถึงมีด่าน ด่านก็คือการแสดงถึงอาณาเขตนะคะเวลาที่คนต่างเมืองหรือต่างชาติเข้ามาที่เรามันก็เหมือนด่านศุลกากรปัจจุบันเนี่ยค่ะด่านการตรวจคนเข้าเมืองนะคะมันจะมีทั้งหมด6ด่านนะคะด่าน2ด่านนะคะอยู่ติดกับทางพัตตบองนะคะพัตตบองจะของใครคะ ของประเทศไหนคะพัตตบอง ของเขมรนะคะพัตตบองอยู่เขมรนะคะแล้วก็มีอีกด่านหนึ่งนะคะติดกับทางเขาเรียกว่าทางไปปราจีนนะคะ และอีก3ด่านที่เหลือนะคะจะเป็นด่านทางน้ำนะคะก็คือด่านทางเขาเรียกว่าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดโพยนะคะก็จะมีด่านที่ ปากน้ำแขมหนูนะคะ ด่าน